สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สวัสดี พี่ๆทุกท่านนะคะ คุณน้าคุณตาคุณยายทุกท่านนะคะ คุณน้องๆทุกท่านค่ะ ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวมาสวัสดียามเย็นแล้วก็พามาชมบอนสีสวยๆนะคะ วันนี้ป้าแมวจัดโปรพิเศษนะคะ จัดโปรพิเศษเลยจ้ะวันนี้นะ ตอนนี้จะมีไซส์ เจ็ดสิบบาทนะคะเจ็ดสิบบาทสวยๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมที่เคารพ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวก่อนจะไปหาบอนสีนะคะ เดี๋ยวป้าแมวแนะนำก่อนนะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่ต้องการ กระถางนะคะ กระถางเนาะนี่ก็มีเพื่อนๆเขาฝากป้าแมวขายนะ ค่ะไซส์นี้นะคะไซส์นี้ไซส์นี้เดี๋ยวป้าแมวดูก่อน อ่าไซส์นี้ สี่นิ้วนะคะสี่นิ้วเนาะสี่นิ้วนะคะ ราคาอยู่ที่ใบละสองบาทนะคะ แบบนี้นะสี่นิ้วสองบาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะสี่นิ้วสองบาทนะ ต่อมา ด้านนี้นะคะ ด้านนี้เป็นห้านิ้ว ห้านิ้วครึ่งค่ะห้านิ้วครึ่งนะคะ ห้านิ้วครึ่งอยู่ที่สามบาทนะคะห้านิ้วครึ่งนะนี่นะคะท่านผู้ชมดูนะห้านิ้วครึ่งนะคะสามบาทจ้ะ ต่อมาด้านนี้เป็นหกนิ้วนะคะ หกนิ้วก็ขายให้อยู่ที่สามบาทเท่ากันค่ะนะคะ มีห้านิ้วครึ่งกับหกนิ้วนะคะ กระถางนะคะนี่นะป้าแมวดูนะแบบนี้นะคะ อยู่ที่สามบาทจ้ะ ต่อไปท่านผู้ชมบอกป้าแมวนะคะ ว่าต้องการกระถางกี่นิ้วนะ ค่ะ อันนี้แปดนิ้วค่ะ กระถางนี้แปดนิ้วนะคะ อยู่ที่ ใบละห้าบาทนะคะแปดนิ้วห้าบาทจ้ะ ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวกระถางก่อนเนาะ อันนี้สิบสองนิ้วค่ะสิบสองนิ้วนะคะ สิบสองนิ้วนะคะสิบสองนิ้วสิบสองนิ้วอยู่ที่ ราคาสิบบาทนะคะสิบบาทนี่นะคะ ใหญ่เลยนะคะสิบสองนิ้วนะคะสิบบาท แล้วก็อันนี้มา สิบสองนิ้วอะไร ตามมองไม่เห็นสิบสองนิ้วครึ่งเขาบอกสิบสองนิ้วครึ่งก็ครึ่งตามเขาเนาะสิบสองนิ้วครึ่งอยู่ที่ อยู่ที่ยี่สิบบาทนะคะยี่สิบบาทจ้ะนี่นะ แบบนี้ ต่อมาไซส์ใหญ่ อันนี้สิบห้านิ้วเลยไซส์ใหญ่เลยค่ะไซส์ใหญ่ไซส์เบ้อเร่อเลยนี่นะคะไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลย สิบห้านิ้วนะคะ นี่คือจัมโบ้ใส่แบบ แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ได้ได้ หลายๆกอใหญ่ๆค่ะ แบบนี้อยู่ที่สามสิบบาทนะคะสิบห้านิ้วนะคะสามสิบบาทนะ ฮัลโหลค่ะ ต่อไปป้าแมวแนะนำบอนสีนะคะ เป็นบอนสีชุดฟอร์มกอนะคะ เป็นบอนสีชุดฟอร์มกอนี่เป็นกุมภกันนะคะ กุมภกัน กุมภกันนี่นะคะ เป็นฟอร์มกอแบบนี้นะคะ มีกุมภกันนะคะ วันนี้ป้าแมวปล่อยให้ให้อยู่ที่ เจ็ดสิบบาททุกกระถางนะคะเจ็ดสิบบาททุกกระถางนะคะ กุมภกันฟอร์มกอนะคะ นี่ก็กุมภกันใส่ไปกับชายชนนะคะ มีหลายนะคะ หลากหลายนะ อันนี้ก็เป็นมะขวานมะขวานเจ็ดสิบบาทอันนี้ป้าแมวขายฟอร์มกอเลยนะคะเป็นฟอร์มกอนะนี่ มะขวานเป็นแบบนี้นะคะมะขวาน สวยๆนะคะ เจ็ดสิบบาททุกกระถางนะคะนี่ฟอร์มกอสวยมากค่ะกุมภกัน นี่นะคะมีลูกไม้ติดไปด้วยเลยนะคะกุมภกันนี่นะคะสวยๆเลยเจ็ดสิบบาททุกกระถางค่ะท่านผู้ชมค่ะ ป้าแมวพาไปดูเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมวิดีโอคอลมาหาป้าแมวนะคะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะป้าแมวไม่มีเก็บปลายทางเลยป้าแมวก็ขอ กราบขอโทษ กลางหัวใจ เอฟ ซี ทุกท่านท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะสงสารป้าแมวนะคะป้าแมวทำอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรแอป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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไม่เป็นจริงๆท่านผู้ชมค่ะทำกดแล้วกดอีกมันก็ไม่ไปเนาะก็ป้าแมวก็เรียนไม่ได้สูงเนาะท่านผู้ชมเนาะก็อันไหนไม่ได้ก็อย่าว่าป้าแมวนะคะป้าแมวไม่มีเก็บปลายทางค่ะโอนให้ป้าแมวนะคะป้าแมวก็จัดส่งบอนสีสวยๆให้ท่านผู้ชมนะคะท่านผู้ชมจ๋าก็ขอให้ท่านผู้ชมโอนให้ป้าแมวเนาะป้าแมวไม่มีเก็บปลายทางเลยนะคะค่ะ ก็อย่ากดป้าแมวเนาะเพราะว่าป้าแมวก็เรียนมาน้อยไม่ เรียนน้อยจริงๆค่ะเก็บปลายทางป้าแมวทำไม่เป็นนะคะคือว่าทำแอปอะไรเขาเนี่ยไม่เป็นเลยค่ะขนาดบัญชีธนาคารป้าแมวบางทีก็ต้องวิ่งไปดูที่ธนาคารค่ะเพราะว่า ก็ป้าแมวก็จะพยายามพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่า สมองป้าแมวได้แค่แค่นี้ท่านผู้ชมก็อย่าถือโทษโกรธป้าแมวเนาะ ก็ป้าแมวก็ได้แค่นี้นะคะก็จะพยายามพัฒนาให้ดีที่สุดของตัวป้าแมวละค่ะป้าแมวก็กราบขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะว่าป้าแมวอย่าท้อแท้นะ อะไรประมาณนี้เนาะค่ะป้าแมวก็ขอขอบคุณทุกท่านจริงๆจ้ะนี่นะคะเป็น เป็นกุมภกันค่ะกุมกุมภกันนะคะป้าแมวขายเป็นฟอร์มกอมีลูกไม้ไปด้วยเลยนะคะสวยๆนะคะกุมภกันสวยๆทุกกระถางค่ะเจ็ดสิบบาทนะคะอ่ะป้าแมวให้เจ็ดสิบบาทด้านนี้ก็มีบอนใบไผ่นะดูบอนใบไผ่สิเป็นยังไง อ่ะนี่นะคะบอนใบไผ่มีกระถางเดียวนะคะท่านผู้ชมมีกระถางเดียวนะนี่เห็นไหมคะนี่ก็เจ็ดสิบบาทนะคะบอนใบไผ่อย่างนี้นะแบบนี้เลยจ้ะ บอนใบไผ่ค่ะ ป้าแมววางตรงนี้ก่อนนะเพชรเจ็ดสีลุ้นด่างอ่ะป้าแมวมีอยู่กระถางเดียวนะคะลุ้นด่างนะ ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะเพชรเจ็ดสีลุ้นด่างนะหนึ่งร้อยบาทนะคะนี่นะคะสวยๆนะเพชรเจ็ดสีลุ้นด่างค่ะนอกนั้นเป็นกุมภกันหมดนะคะท่านผู้ชมอ่ะกุมภกันมีแพ็คคู่กับชายชนก็มีนะคะท่านผู้ชมก็ add ไลน์มาหรือโทรมาสอบถามป้าแมวได้นะคะราคาเจ็ดสิบบาทจ้ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะด้านด้านนี้เป็นไก่แก้วไพฑูรย์ของป้าแมวป้าแมวนะคะนี่มีลูกไม้ติดไปทุกกระถางนะคะคือ อ่าไลฟ์นี้เป็นไลฟ์สุดคุ้มนะคะป้าแมวเรียกไลฟ์คุ้มจริงๆค่ะท่านผู้ชมค่ะคุ้มจริงๆนะคะคุ้มทุกกระถางเลยนะคะนี่ป้าแมวให้ ชุดเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะสวยๆทุกกระถางนะคะป้าแมวแถมให้นะป้าแมวจัดทำให้เป็นพิเศษเลยนะคะไลฟ์นี้นะค่ะไก่แก้วไพฑูรย์ ชุดฟอร์มกอพร้อมลูกไม้เลยนี่นะคะในกระถางมีลูกไม้ไปด้วยทุกกระถางนะคะมีลูกไม้หมดค่ะ ป้าแมวขายให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะเจ็ดสิบบาทจ้ะอืม นี่นะคะ อันนี้เป็นนางไหมสวยมากกัดสีสวยเลย กัดสีสวยๆแบบนี้เลยก็เจ็ดสิบบาทจ้ะนี่นะคะเจ็ดสิบบาทนะ นะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่าไก่ราชาวดีสี่สิบบาทนี่นะคะ ราชาวดีสี่สิบบาท สุกสงวนสี่สิบบาทจ้ะนี่นะคะ สุกสงวนบางตัวบางต้นเขาก็ไม่ได้กัดสีแบบนี้นะนี่นะคะ นี่เขาเริ่มกัดสีมาเป็นแบบนี้นะคะ ไก่สุกสงวนนี่นะคะป้าแมวขายให้สี่สิบบาทจ้ะ ราชาวดีก็สี่สิบบาทนี่นะคะ สุกสงวนก็สี่สิบบาท เริ่มกัดสีมาแล้วก็แบบนี้ก็สี่สิบบาทนะคะป้าแมวขายราคาเดียวกันเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านนี้ต่อจ้ะ ค่ะ ด้านนี้เป็นนางไหมนางไหมเขาจะถามว่าเล็กไหมไม่เล็กนะคะ นางไหมมีสามใบป้าแมวก็ใส่ลูกไม้ให้ไปด้วยนะคะ นี่นางไหมใบเดียว นางไหมใบเดียวอันนี้ ก็มีชายชนให้ไปด้วยนะคะ ค่ะป้าแมวขายให้เจ็ดสิบบาทนะคะ นะคะ นี่นะ นี่นางไหม นี่นะคะ นี่นางไหม อันนี้จะเป็นสีปาดนะคะ คุณผู้ชม เจ็ดสิบบาทจ้ะนะคะเจ็ดสิบบาทจ้ะ ป้าแมวก็จะใส่ในนี่กับมัคควาน มัคควานก็มีไปกับลูกไม้ไก่นะคะ เจ็ดสิบบาทเท่ากันค่ะ มีกระถางเดียวนะคะท่านผู้ชม อ่าอันนี้มาเป็น นางเสือดาว นางเสือดาวกับไก่ตัวงามนะคะ เป็นฟอร์มคู่นะคะ เป็นฟอร์มคู่หมดเลย ฟอร์มคู่หมดเลยนะคะ ฟอร์มคู่หมดเลยเจ็ดสิบบาทจ้ะ เจ็ดสิบบาททุกกระถางนะคะ วันนี้ป้าแมวขายเจ็ดสิบบาทเลยค่ะ ขายฟอร์มคู่ไม่ขายเดี่ยวนะ ไปคู่เลยค่ะ นี่นะคะ ไก่ตัวงาม อันนี้ก็มงกุฎเพชรนะคะ ไปกับไก่ตัวงามเลยค่ะ อ่ะ นี่ชายชนท่านผู้ชมดูสิคะชายชนไปกับนางไหมค่ะเจ็ดสิบบาทนะคะป้าแมวไปขายให้ไปคู่แบบนี้เลยค่ะ ด้านนี้มาด้านนี้ค่ะ ด้านนี้เป็นเสร็จตรงนี้เป็น เดี๋ยวก่อน อันนี้คืออะไรเนาะอ๋อเดี๋ยวมาด้านนี้ก่อนนะคะมานี่ด้านนี้ก่อน ค่ะมาด้านนี้นะคะ เป็น หงเหินค่ะ หงเหินนะคะป้าแมวแพ็คคู่เลยนะ หงเหินแพ็คคู่ไปกับเพชรพันล้านนะคะ วันนี้นะคะ หงเหินแพ็คคู่กับเพชรพันล้านอ่ะป้าแมวขายให้เจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชม หงเหินแพ็คแพ็คคู่ไปกับเพชรพันล้าน แล้วก็มาหงเหิน แพ็คไปกับลูกไม้ ไปกับลูกไม้นะคะ นี่ลูกไม้ของเรนูนครนะคะ เป็นลูกไม้นะคะคล้ายเรนูนครนะคะป้าแมวบอกก่อนนะคล้ายนะคะ เป็นหงเหินแพ็คคู่กับลูกไม้นะคะเจ็ดสิบบาทเท่ากันนะ ค่ะ มาด้านนี้มีอย่างแล้วก็ต้นนะคะ นี่ก็ หงเหินค่ะ หงเหินคู่กับมิ่งมงคลนะคะ กระถางนี้ป้าแมวขอหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะกระถางนี้ป้าแมวขอหนึ่งร้อยบาทนะคะ หงเหินไปกับมิ่งมงคลนะคะ มีกระถางเดียวเนาะเดี๋ยวป้าแมวแยกไว้ก่อนนะคะอันนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ แล้วก็มาเพชรพันล้านกับลูกไม้พริกเกลือนะคะ เพชรพันล้านกับลูกไม้พริกเกลือเจ็ดสิบบาทจ้ะ ต่อมาอันนี้มณี มณีรัตนาคู่กับชายชน นี่นะคะคู่กับชายชนเจ็ดสิบบาทจ้ะเจ็ดสิบบาท อันนี้นางเกาสุริยานะคะนางเกาสุริยา คู่กับลูกไม้มงกุฎเพชรนะคะนี่นะคะนางเกาสุริยาคู่กับลูกไม้มงกุฎเพชร ป้าแมวให้ไปเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะ ต้นนี้ลูกไม้สวยๆเลยกัดสีสวยเลยท่านผู้ชมนี่นะคะกัดสีสวยแบบนี้เลย ได้ไปกับสาวสันกำแพงนะคะคู่ไปกับสาวสันกำแพงนะคะใบเขาจะเสียก็ไม่เป็นไรนะคะเขามีหัวแล้วนะให้ไปเจ็ดสิบบาทเท่ากันจ้ะคู่กับสาวสันกำแพงนะคะ ค่ะอันนี้ก็ มณีรัตนาคู่กับเพชรพันล้านนี่นะคะวันนี้เป็นแพ็คคู่นะคะท่านผู้ชมแพ็คคู่นะ เจ็ดสิบบาทจ้ะ นะคะโทรหาป้าแมวแล้วเรามาค่อยๆลายดูทีละกระถางกระถางนะคะนี่นะคะเพชรพันล้านนะคะอันนี้อันนี้เป็นหงเหินค่ะหงเหินนะคะฟอร์มนี้คู่เลยคู่สวยด้วย เจ็ดสิบบาทนะคะทุกกระถางเจ็ดสิบบาทหมดเลยจ้ะท่านผู้ชมจ๋าสวยๆนะคะ ค่ะมาด้านนี้นะคะเป็นไก่นะคะ เป็นไก่เดชาไก่เดชานะคะป้าแมวก็ให้แพ็คคู่นะคะนี่ไปแพ็คคู่ไปเลยคู่ไปกับลูกไม้นะคะลูกไม้เรนูนครนะคะไก่เดชานะคะเจ็ดสิบบาทจ้ะนะคะโปรนี้ให้โปรเจ็ดสิบบาททุกกระถางนะคะโปรแพ็คคู่นะคะนี่เป็นไก่เดชานะคะสกัดสีมาสวยมากค่ะ นี่นะคะสวยๆเลยค่ะดูกระถางนี้สิ นี่กระถางนี้ลูกไม้สวยมากค่ะเป็นลูกไม้นะคะ ไปกับลูกไม้เลยนี่นะคะ สวยมากเจ็ดสิบบาทนะคะ แพ็คคู่สวยมากเลยเพชรพันล้านไอ ไม่ใช่ ลูกไม้ไก่เดชาผสมไปกับลูกไม้ของเรนูนครนะคะมีทุกกระถางนะคะท่านผู้ชม แต่แต่ไม้มีชื่อคือเป็นไก่เดชานะคะป้าแมวให้เป็นลูกไม้ไปไปพ่วงไปด้วยนะคะเป็นอ่าลูกไม้เรนูนครนะคะท่านผู้ชมขาสวยบางกระถางก็เป็นแบบนี้นะเห็นไหมคะท่านผู้ชมสวยๆเลย สวยทุกกระถางค่ะท่านผู้ชมขาที่ป้าแมวจัดให้เซตนี้นะเซตเรียกว่าเซตสุดคุ้มค่ะท่านผู้ชมขาเจ็ดสิบบาททุกกระถางเลยจ้ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมดูสิคะวันนี้ป้าแมวจัดให้ท่านผู้ชม แบบจุใจเลยค่ะนี่นะคะหงเหินค่ะหงเหินก็คู่กับไก่ ไก่ตัวงามนะคะหงเหินคู่กับไก่ตัวงามท่านผู้ชมดูซะ นี่นะคะหงเหินแบบแบบนี้นะหงเหินเป็นแบบนี้นะคะป้าแมวขายให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วช่วยป้าแมวแชร์ไปให้เพื่อนๆรู้นะคะว่า บอนสีของป้าแมวถูกจริงๆนะคะเจ็ดสิบบาททุกกระถางนะคะเจ็ดสิบบาทเป็นชุดแพ็คคู่นะคะชุดแพ็คคู่นะไม่มีเดี่ยวนะคะชุดแพ็คคู่นะคะเจ็ดสิบบาทนะคะโซนนี้เป็นหงเหินนะคะ แพ็คคู่จ้ะเจ็ดสิบบาทจ้ะ ค่ะมาด้านนี้นะคะ มากันไวๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่เป็นต้นแม่ ต้นแม่นะคะ อันนี้เป็นต้นแม่ ของพระโมคคัลลานะคะ ต้นแม่พระโมคคัลลานะคะ สวยมากค่ะวันนี้ป้าแมวปล่อยโปรให้ทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะปล่อยโปรทุกกระถางเลยนี่นะคะ เป็นต้นแม่ของพระโมคคัลลานะคะป้าแมวขายให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ ปล่อยเลยนะคะ วันนี้ป้าแมวให้ให้คืนกำไรให้ลูกค้านะคะ นี่นะคะเจ็ดสิบบาททุกกระถางเลยค่ะ เป็นพระโมคคัลลานะคะ แล้วก็พระปางโพยไพรเจ็ดสิบบาทจ้ะ นะคะ พระนารายณ์สวยๆเลยท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมไปถึงแล้ว ให้ท่านผู้ชมแช่น้ำไว้สักคืนหนึ่งให้คือให้เขาฟื้นนะคะ ให้บอนสีเขาฟื้นจ้ะแล้วท่านผู้ชมก็สามารถเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ นี่นะคะ เป็นพระนารายณ์นะคะป้าแมวแต่กระถางเล็กเวลาแพ็คส่งท่านผู้ชมก็ มันก็สะดวกสบายกับป้าแมวด้วยเนาะเวลามันจะได้ไปถึงท่านผู้ชมก็ปลอดภัยดีนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ เป็นพระนารายณ์นะคะเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชม ค่ะมาด้านนี้นะคะ เดี๋ยวป้าแมวพาดูทีละกระถางนะคะ อันนี้ชื่ออะไรอ๋ออันนี้เป็นนพเก้านพเก้าลุ้นด่างนะคะท่านผู้ชมค่ะนพเก้าลุ้นด่างนะ นพเก้าลุ้นด่างอยู่ที่กระถางละเจ็ดสิบบาทจ้ะวันนี้ป้าแมวปล่อยเจ็ดสิบบาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะไม่มีหนึ่งร้อยนะคะเดี๋ยวหนึ่งร้อยเดี๋ยวป้าแมวจะพาไปดูด้านนู้นมีนิดหน่อยนะคะหนึ่งร้อยนะค่ะอันนี้นพเก้านะคะนพเก้าลุ้นด่างกัดสีแบบนี้แล้วนะคะเจ็ดสิบบาทจ้ะ แล้วก็หนุมานจองถนน หนุมานจองถนนเสร็จเจ็ดสิบบาทนะคะไซส์นี้นะไซส์นี้นะท่านผู้ชมค่ะกัดสีแล้วนะคะเจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะคะอันนี้ไก่ ไก่ทองประเสริฐไหมเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวจะผิดชื่อเขาจะว่าป้าแมวเอาเนาะ อ๋อขุนศรีโคชคงนะคะท่านผู้ชมขุนศรีโคชคงนะคะป้ายแบบนี้นะคะเจ็ดสิบบาทเท่ากันนะคะนี่กำลังจะเริ่มป้ายมาแล้วนะขุนศรีโคชคงค่ะเจ็ดสิบบาทนะคะ หงสุวรรณของป้าแมวแบบนี้นะคะอยู่ที่ห้าสิบบาทหงสุวรรณนะจ๊ะห้าสิบบาทจ้ะอ่ะต่อมาเป็นพลักเลยค่ะพลักไซส์นี้ท่านผู้ชมค่ะไซส์นี้นะคะมีสองใบมีมีสามใบนะคะสามใบนะพลักกัดสีสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมดูนะอ่ะวันนี้ป้าแมวปล่อยให้ท่านผู้ชมนะคะคืนกำไรให้ลูกค้านะ เจ็ดสิบบาททุกกระถางนะคะรีบ เอฟ มาเลยนะคะเจ็ดสิบบาทนะคะมีของมีแค่นี้นะคะมีไม่ถึงสามสิบกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะมีไม่ถึงสามสิบกระถางนะคะ พระลักษณ์นะคะพระลักษณ์พระนารายณ์อยู่ที่เจ็ดสิบบาทค่ะ หนุมานจองถนนเจ็ดสิบบาท อ่านพเก้าลุ้นด่างเจ็ดสิบบาทฮองเฮาก็เจ็ดสิบบาทค่ะแล้วก็กวนอูสี่สิบบาทนะคะค่ะกวนอูสี่สิบบาทนะคะ อ่าแล้วมีไก่ตัวงามไก่ตัวงามฟอร์มแบบนี้นะคะต้นเดียวนะคะต้นเดียวสี่สิบบาทจ้ะ นี่นะคะเป็นกวนอูนะกวนอูแบบนี้นะคะสี่สิบบาทนะคะกวนอูสี่สิบบาทจ้ะ ค่ะเสือพานของป้าแมวเหลืออยู่สามกระถางแล้วนะคะเสือพานเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะเสือพานเจ็ดสิบบาทจ้ะ ดูสิพระพันวษาอยู่ไหนเอ่ยไปเรื่อยๆด้านนี้นะคะพระพันวษาเจ็ดสิบบาทนี่เป็นพระพันวษานะคะท่านผู้ชม พญาพันวังไซส์นี้ป้าแมวขอหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะใช้ไซส์ใหญ่แล้วนะค่ะ ค่ะเพชรพันล้านกัดสีแบบนี้กัดสีแบบนี้นะคะอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะบางต้นป้าแมวส่งให้ไปก็แบบนี้ก็มีนะคะเดี๋ยวเขาไปถึงท่านผู้ชมเขาก็กัดสีนะแบบนี้นะห้าสิบบาทจ้ะ ไอยเลศอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะไอยเลศจ้ะเจ็ดสิบบาทนะคะ นะคะเดี๋ยวป้าแมวพามาดูนี่บอนของป้าแมวอยู่ อ่าต่อมาด้านนี้นะคะเป็นเจ้าจักรพรรดิลุ้นด่างนะคะเจ้าจักรพรรดิลุ้นด่างอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะหนึ่งร้อยบาทจ้ะนี่หักหนุมานจองถนนกัดสีสวยๆแบบนี้เลย แบบนี้นะคะเจ็ดสิบบาทนี่คือไซส์โตนะเอ้ย อันนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะขออภัยนะ ตรงนี้อยู่หนึ่งร้อยบาทมีสามกระถางค่ะเจ็ดเจ็ดสิบบาทก็กัดสีแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะเจ็ดสิบบาทกัดสีแล้วนะคะ จ้ะมาด้านนี้ค่ะลูกไม้พริกกับเกลือ นี่นะคะเป็นลูกไม้พริกกับเกลือนะคะ นี่นะคะลูกไม้พริกกับเกลือกระถางละสามสิบบาทด้านนี้ที่ป้าแมวบอกลูกไม้ ลูกไม้คล้ายเรนูนครนะคะโตไปเขาจะสวยนะคะสามสิบบาทเท่ากันนะคะเหลือแค่นี้แล้วนะ จ้ะนางสวาหะมีอยู่กระถางเดียวจ้ะหนึ่งร้อยบาท ค่ะมาด้านนี้นะคะท่านผู้ชมมาด้านนี้นะ อ่ากระถางนี้เป็นพริกกับเกลือนะคะนี่พริกกับเกลือนะนี่ป้าแมวฉีดยา กันเชื้อราตามดินเพราะฝนมันตกบ้านป้าแมวเนาะป้าแมวก็เลยฉีดใส่ต้นไม้นะคะไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมค่ะป้าแมวจะบอกนะคะท่านผู้ชมที่ว่ามีเพี้ยอะไรที่มันกินขาวๆตามโคนกกแบบนี้นะคะเอายาฆ่าปูผสมกับน้ำฉีดไปได้ตามใบตามโคนกกต้นไม้ไม่เป็นอะไรนะคะเพราะเพี้ยอะไรเขาจะตายนะคะยาฆ่าปู ที่เราฆ่าปูกลางท้องลุยไอ้ท้องไร่ท้องนานะคะจ้ะต่อมาด้านนี้เป็นพริกกับเกลือไซส์ใหญ่ของป้าแมวเลยไซส์ใหญ่ๆเลยนะคะ นี่เป็นมิอันนี้เป็นพริกกับเกลือไม้ผ่าหัวนะคะนี่เป็นไม้ผ่าหัวจ้ะ อยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่อับสรสวรรค์ที่ว่าลุ้นป้ายนะคะลุ้นป้ายกระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะแบบนี้นะคะ หนึ่งร้อยบาทจ้ะ ค่ะต่อมาเป็นหนุมานเชิญธงนี่เป็นไซส์แม่นะคะป้าแมวเอาให้ดูนะคะนี่เป็นไซส์แม่นะคะเขาจะสวยเขาจะกัดสีสวยหนุมานเชิญธงปลายเขาจะแหลมนะคะ ไม่ไม่ไม่เหมือน ไม่เหมือนหงหงสุวรรณนะคะว่าแต่ว่า เขาจะคล้ายกันเฉยๆนะคะนี่ปลาย หนุมานเชิญธงจะแหลมนะคะแล้วก็สีปาดก็อีกแบบหนึ่งหยาดฝนก็จะคนละแบบนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะหนุมานเชิญธงนี้ไซส์แม่นะคะนี่มีไซส์ต้นนี้นะคะกำลังสีมาแล้วนะคะนี่นะคะ หนุมานเชิญธงนะคะป้าแมวขายให้อยู่ที่กระถางละสองร้อยบาทนะคะเชิญธงนะคะมีสามกระถางนะคะนี่กัดสีแล้วนะ นะคะมาแล้วนะคะสีมาแล้วสองร้อยบาทนะคะหนุมานเชิญธง ด้านนี้เป็นสุขีบจัดทับนะคะมีสามกระถางค่ะเป็นสุขีบจัดทับนะคะนี่นะ นะสุคีบจัดทับป้าแมวขายให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะสุคีบจัดทับค่ะสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต่อมาด้านนี้เป็นมนต์สวรรค์ไซส์ใหญ่เลยนะคะไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยป้าแมวก็ยังขายให้อยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะคะไซส์แบบนี้นะ ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ มนต์สวรรค์นะคะ ด้านนี้เป็นเศรษฐีพันล้านลุ้นด่างนะคะเศรษฐีพันล้านลุ้นด่างอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ เดี๋ยวก่อนนะคะม่วงมงคลเหลือสองกระถางนะคะม่วงมงคลกระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะ แล้วก็มาด้านนี้ เป็นไผ่มณฑาทองนะคะเหลือกระถางเดียวจ้ะไผ่มณฑาทองหนึ่งร้อยบาท แล้วก็มา ด้านนี้นะคะเดี๋ยวป้าแมวอ่านชื่อก่อนป้าแมวก็ลืมเหมือนกัน มงกุฎเพชรนะคะเป็นมงกุฎเพชรนะคะท่านผู้ชมค่ะมงกุฎเพชร ค่ะกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะมงกุฎเพชรนะคะถ้ากัดสีมาสวยนะคะท่านผู้ชมเขาจะกัดสีมาสวยมากเลยนะคะมงกุฎเพชรนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะต่อมาเป็นชายชนนะคะชายชนนี่นะคะป้ายแบบนี้นะคะป้าแมวขายให้อยู่ที่ สองร้อยบาทนะคะสองร้อยบาทนะคะชายชนนะคะกระถางละสองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมถึงแดงไม่หมดทุกใบยังไงเขาก็แดงนะคะท่านผู้ชมค่ะเขาก็ป้ายนะคะไม่ต้องกลัวว่าไม่ป้ายนะกระถางละสองร้อยบาทจ้ะค่ะนพเก้าป้าแมวเหลือกระถางเดียวจ้ะนี่นะคะด่างแบบนี้นะ ป้ายมาแบบนี้นะคะนพเก้าป้าแมวให้สองร้อยบาทนะคะนพเก้าต้นนี้ด่างแล้วนะคะให้สองร้อยบาทจ้ะนพเก้านะคะ ชายชนก็อยู่ที่กระถางละสองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะสองร้อยบาทนะ นี่นะคะท่านผู้ชมวิดีโอคอลหาป้าแมวได้นะคะมีสองเบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า สาม สอง แปด หก หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้านะคะท่านผู้ชมนี่เป็นเบอร์ป้าแมวอีกเบอร์หนึ่งนะ ค่ะต่อมาด้านนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเหลือกระถางเดียวนะคะต่อมาด้านด้านนี้นะคะเหลือกระถางเดียวแล้ว นี่นะคะสวยๆเลย ศิลาหุ้มทองนะคะ ป้าแมวก็ไม่ได้ขายซะนานเลยลืมชื่ออีก ศิลาหุ้มทองนะคะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะมีด่างมานิดนึงนะต้นนี้นะ สามร้อยห้าสิบบาทจะมีกระถางเดียวนะคะ ต้นนี้ก็เป็นพริกกับเกลือนะคะ อันนี้ สวยๆแบบนี้เลยค่ะชมพูทวีเอ้ยไม่ใช่ชมพูทวี รัตนสินค่ะรัตนสินนะคะกระถางนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะมีกระถางเดียวจ้ะ นี่ชมพูทวีปป้าแมวมีแต่ไซส์ใหญ่นะท่านผู้ชมค่ะป้าแมวมีแต่ไซส์ใหญ่จ้ะ ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะไซส์ใหญ่ๆแบบนี้สวยๆเลยทุกกระถางเลยนี่นะคะ ป้ายแบบนี้เลยนะคะป้าแมวขายให้อยู่ที่หกร้อยบาทนะหกร้อยบาทจ้ะสวยนะคะนี่หลอดใหม่มา สวยทุกกระถางนะคะไซส์ตั้งแม่แล้วนะท่านผู้ชมจ๋าไซส์ตั้งแม่นะคะอันนี้นะ ไซส์ตั้งแม่เลยนะคะหลอดใหม่มาแล้วนะคะแดงทุกกระถางนะคะนี่ป้าแมวซูมให้ดูนะ หกร้อยบาทนะจ๊ะ สวยๆจ้ะนี่มนต์สวรรค์นะคะร้อยห้าสิบบาทจ้ะ จ้ะ ป้าแมวก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ช่วยป้าแมว เอฟบอนสีนะคะ ถ้าป้าแมวผิดพลาดประการใดป้าแมวก็ขอโทษนะคะท่านผู้ชมค่ะหรือไลน์หรือโทรมาหาป้าแมวได้นะคะ ป้าแมวก็มีความรู้น้อยเนาะท่านผู้ชมเนาะก็อย่าได้ถือโทษโกรธป้าแมวนะคะบางทีป้าแมวก็พูด เร็วไปบ้างอะไรไปบ้างอย่างเงี้ยคือว่าธรรมดานะคะป้าแมวก็พยายาม จะทำให้มัน ไอ ให้เป็น แต่มันเป็นธรรมชาติของป้าแมวเป็นแบบนี้ไปแล้วค่ะป้าแมวก็ไม่รู้จะทำยังไง พูดช้าก็ไม่เป็นพูด ได้แต่พูด ไวไปก็ไม่ได้พูดได้แค่นี้ท่านผู้ชมจ๋า <laughs> ป้าแมวก็ขอโทษท่านผู้ชมทุกท่านเลยค่ะค่ะ ช่วยป้าแมวเอฟบอนสีสวยๆนะคะท่านผู้ชมค่ะป้าแมวจะเอาบอนสีสวยๆมาขายท่านผู้ชมแล้วก็บอนสีที่ราคาไม่แพงนะคะท่านผู้ชม ค่ะช่วยกันกดติดตามช่วยกันกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ป้าแมวนะคะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะป้าแมวก็ขอสวัสดีและขอขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีนะคะไปกับบอนสีสวยๆของป้าแมวจ้า